จ่างอานเป็นแหล่งภูมิทัศน์ทางธรรมชาติและวัฒนธรรมที่สำคัญในประเทศเวียดนาม ตั้งอยู่ในจังหวัดนิงบิ่ญ ห่างจาก Ha Noi ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแบบผสมผสานทั้งทางธรรมชาติและวัฒนธรรมจากองค์การยูเนสโก ในปี สองพันสิบสี่ โดยพื้นที่นี้มีความสำคัญทั้งในด้านความงดงามทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์อันยาวนาน จ่างอานมีลักษณะทางธรรมชาติที่โดดเด่นด้วยภูเขาหินปูนที่มีอายุหลายล้านปี รูปทรงสวยงามสูงตระหง่านล้อมรอบด้วยแม่น้ำและทะเลสาบใสสะอาด มีถ้ำใต้ดินและเส้นทางน้ำมากมายที่ถูกแกะสลักโดยธรรมชาติ เช่น ถ้ำมืด และถ้ำสว่าง ซึ่งถือเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ นักท่องเที่ยวสามารถพายเรือผ่านภูมิทัศน์นี้ได้ โดยสัมผัสกับความสงบของธรรมชาติและชมความงดงามของถ้ำต่างๆ ที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา จ่างอานมีประวัติศาสตร์ยาวนานเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมโบราณ มีหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์ในพื้นที่นี้ตั้งแต่ยุคหินกว่า สามหมื่น ปีมาแล้ว เป็นที่ตั้งของเมืองหลวงเก่าของเวียดนามในสมัยราชวงศ์ดิงและราชวงศ์เล ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเมืองและศาสนาในอดีต โดยมีโบราณสถานทางศาสนาและวัดวาอารามมากมาย เช่น วัดบายาดิงที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนาม นอกจากนี้ยังพบเครื่องมือโบราณและหลักฐานทางวัฒนธรรมที่แสดงถึงการตั้งถิ่นฐานและการใช้ชีวิตของชุมชนในพื้นที่นี้ตั้งแต่ยุคโบราณ การได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแบบผสมทำให้จ่างอานเป็นจุดหมายปลายทางระดับนานาชาติที่สำคัญ มีนักท่องเที่ยวและนักวิจัยจากทั่วโลกเดินทางมาเยี่ยมชมทุกปี จ่างอานสะท้อนถึงความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติที่ยาวนานและซับซ้อน ทั้งในด้านการดำรงชีวิตและวัฒนธรรมทางจิตวิญญาณ แหล่งภูมิทัศน์จ่างอานจึงเป็นสถานที่ที่รวมเอาความงดงามทางธรรมชาติและมรดกทางวัฒนธรรมไว้อย่างสมบูรณ์ ทำให้เป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนเวียดนาม